ไปไปพี่เอาไปไหน
โอ้
มัน
เราขับ เฮ้ยมีคนด้วยป่ะบอสเนี่ยมีคน
ระเบิด
ไปช่วยเพื่อนก่อนป่ะ
ไปเอาทางเราทางทาง
เจ็ด
เดี๋ยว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 
ข้ามกิจก่อน
ยิงได้เลยไกล
โค้ชจะเยอะพี่โค้ชเจ็บนะพี่ ไป
เจ็บดีลง
นี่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 
โอ้โห
เคยไปเหมือนลุยเลย
ไกล
อย่าเฉย
โอ้รถจะระเบิดอยู่แล้วขึ้นเขา
เฮ้ยมาตามเคนวิ่งตามเคนวิ่งตามเคนเห็นแล้วเมื่อกี้จ่าอยู่ลงเคนชาร์จเหรอ ฝั่งนู้นเหรอบอสลงฝั่งนู้นดิ
โอ้ยหลังก็มีพี่
นี่มีทางนี้
นี่นี่นี่
เอาตัวนี้พี่
โอ้ยสายรถของ เอ้ยเอ้ยรถพี่รถพี่รถพี่เอ้ยอย่าขโมย อย่าขโมย
จ่าเฉยจ่าเฉย
เอ้
ไปแล้วไปใจเลยอย่าเฉยอย่าเฉยขับรถตำรวจอย่าเฉย
ย โอ้โห
อย่าเฉยขับรถตำรวจอย่าเฉยขับรถตำรวจ
เอาไอ้เหมาะเลยว่ะตำรวจขับรถตำรวจเคนโคตรเท่
เร็วมาก
จริงว่าแฟนบอสนะเนี่ยไม่ใช่เหรอ
ผมบอกแล้วมันมีคนแฟดอุ้ย
อ้าวสวยแล้วกู
เก่า
เอาแตกเลย
เอามันจัด
อยู่บนหลังคาครับหลังคาแตกครับไอ้อยู่หลังคาแตกครับ
โอ้ยมาตอนไหนวะไอ้เจ้านี่
ทางนู้น
ไหนอะในร่อง
ในในร่องอ่ะ
ล่องรูเล็กเล็กเล็ก
ดูแค่นี้หลบได้ไงวะฮะหลบได้ยังไง
เล็กใหญ่ใหญ่ รูมันเล็กเกินไป รูเล็กเกินไปเปล่าพ่อหนุ่ม
ชอบคนที่ฟิตเหรอ
จะเฉยเป็นไงบ้างรู้สึกดีไหมฮะ
อ๋อดี
อุ้ยอุ้ยเอาพี่
ตั้งใหม่ตั้งใหม่
เยี่ยมเยี่ยมไปจี
เดี๋ยวไปช่วยไม่ได้ครับ
ที่จากหนับ
แต่ปั๊มอ่ะแต่ปั๊มปั๊มนี่จากทางปั๊ม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยลั่นหัวเบ๊
อือหือก่อนซ่าเขามาแล้วเว้ยเฮ้ย ไอ้ขอบคุณซีน้อย
อย่าพี่น้อย
จ่าใช้หัวแดนเลย
อ่าอะไรที่ผมไปเอา
หาหมวกไม่เจอเลยหมวกข้าพเจ้าไปไหน
ไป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 กลับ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 
โอ้พันท้ายไม่มีมีเก็บเสียง
ไปจะเฉยโกโก้
เปิดวอลด้วยนะไปถึงมันอ่ะ
เออ
ว่าเท่ว่าจ่ายเฉยเวอร์ชันสามอะ
ได้แล้วแล้วเดี๋ยวพาบูธลมจะไปหมู่บ้านคนทามารุกัน พี่เราไปปวดบ้านคนฮาสิพี่เผื่อมีคน
เกือบโหดมากโหดร้าน
โอ้ยโดดหลบทัน
เฮ้ยตำรวจมาแล้วเว้ยยกมือขึ้น
เฮ้ยอยู่อยู่เดี๋ยวนี้อยู่เดี๋ยวนี้ครับ
ใครอยู่แถวหมู่บ้านร้อยศพเนี่ยยกมือขึ้นด้วยบอกแล้ว
ไอเอ่อฮอตกทางไหนแหละเราอยู่แคมป์บ้านนี้เลยเราแคมป์บ้านนี้เลยก็ได้
แก๊งทูลิ่งมายังฮะ
น่าจะน่าจะใกล้แหละพี่
ยิงแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอ้รถตำรวจเร็วมากครับบอส
น่าจะใกล้แหละพี่ เอ้า ผมนู่นเหรอเฮ้ยรถมาแล้ว
นี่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 รถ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 
เออโอเคโอเครู้เรื่อง
ไอ้จะเฉยจะเฉยเอ้า
เอาอย่าลงลงอุ้ย
ช่วยด้วย
บินมาว่าบินมา
ไอ้ดอกพี่ไอ้ดอก
เกิดเกิดจ่าเฉยเปิดกดเอฟ
ดูใหญ่เลย
เฮ้ยมีคนมีคนเว้ยมีคนเว้ย เร็ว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 
เล่นบนเขาก็ได้ อย่าไปเล่นบนเขา
โอเคไปด้วย นี่นี่ไปไปไป
โอ้เฉย
มาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยรถติด เฮ้ย
จ่า โอ้จ่าเฉย
นี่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 
โอ้จ่าเฉยสาม
บอลลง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 เราดักไว้ให้มันชุบเจอไหมเจอตัวไหม หัวนั้นไปเด้
โดนแฟดโดน
มาแล้วพี่ผมเข้าแล้วแต่ผมเข้าแล้วเนี่ย เอ้ยมาหายตัวมาหายตัว
มาขายตัว
เฮ้ยไปเลย มันจะมีท้ายเป็นคน
ตัว ตรงนี้
เฮ้ยตัวระเบิดผมตัวระเบิดผม
เป็นตรงนี้นี้
โอ้
หมดสวย
สุดยอด
ใจอยู่แถวนั้นเหรอพี่มันมันอยู่ในโดมหมดเลย
อยู่นอกอยู่อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ตรงนี้อยู่นอกนี้ โอ้
มาชุบ
เฉย
โหบอสบอส สวยสวยโล่โล่หน่อยโล่หน่อย โอ้โหน้อง
อุ้ยโอ้โห
ข้างหลังอะเวียนข้างหลังอะ คันมาคันมาคันมา ดูได้อยู่คันมาคันมา เราดูได้อยู่
เอามาน็อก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 มาโดนที่หลังยิง มาโดนที่หลังยิงอ่าเสร็จสิ
เดี๋ยวเราชุบบอสดิชุบบอสดิบอส
มาโดนที่หลังยิง
ตรงบน
ครับก็แป๊บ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 
อยู่บนหัวอยู่บนหัว โดด
หัวแดนเลยเดมอน
มันไม่กล้าโดดมาหรอกให้มันโดดมาเถอะเรามีหลายกระบอกมาแล้ว
เสียวหลังผมเช็คดู
ไม่เป็นไร เวอร์ชันสามมาอยู่
เฮ้ยพี่มันนอนอยู่มันนอนอยู่มันนอนอยู่นี่ นี่ไงนอนอยู่
เอ้าเจ็บมากแล้วเว้ย
ตัวนี้
ไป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 
เหลือตัวเดียวแล้วตัวสุดท้ายแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอ้ยมันลงจะตายนะพี่มันน่ะ
ไหนไหนไหนขอคิวหน่อยขอคิวหน่อย
แถวเนี้ยครับแถวเนี้ยไม่รู้
โอ้ยดอกกี้
อ้าวจากเฉยจะเชื่อ
โอ้ สามทีนะ
ถือว่าทำดีแล้ว
เฮ้ยเราต้องรีบไปเล่นตามใหม่นะเดี๋ยวเวลาจะหมดนะ
ขึ้นหอมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
ชอบ
โอ้เจ้าเจ้า
วัดโจ
ว่าชอว่าชอชอบอกว่าจะได้
ที่ประตูที่ประตูหัวเช้าที่ประตู
จอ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 
หัวที่ประตูหัวที่ประตู
ทำไม คอมาอยู่ริมเส้น
มันด่ามันด่ามันด่า
จะเด็กขึ้นมาทำไม
อืม
บอกว่าอะไรนะคล้ายๆแบบมึงมีเยอะกว่ากูหน่อย
ชอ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 
หมดแล้ว